กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุข โชคดีในทุกๆวัน
เคยลองจินตนาการดูไหมครับว่าในมือของเราตอนนี้เนี่ยกำลังถือช้อนชาคันเล็ก ๆ อยู่หนึ่งคัน เป็นวัตถุที่ธรรมดามากๆ แล้วก็คุ้นเคยกันดี แต่ถ้าเกิดว่าสสารที่อยู่ในช้อนคันนั้นน่ะมันไม่ใช่สสารธรรมดาธรรมดาบนโลกของเราล่ะ แต่เป็นเนื้อสสารที่เราตักมาจากใจกลางของวัตถุที่ชื่อว่าดาวนิวตรอน โอ้โห บอกเลยว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ
เอาล่ะครับ ลองนึกภาพตามกันชัดๆอีกทีนะ ช้อนชาธรรมดาธรรมดาเลย อาจจะเป็นคันที่เราเพิ่งใช้คนกาแฟไปเมื่อเช้านี้ก็ได้ สัมผัสได้ถึงความเย็นของโลหะ แล้วก็น้ำหนักเบาๆของมัน ทีนี้แหละครับ เรากำลังจะเติมบางสิ่งที่มันพิเศษแบบสุดๆ ลงไปในช้อนคันนี้กัน
และทันทีที่เราตักสสารจากดาวนิวตรอนใส่ลงไปจนเต็มช้อน ช้อนชาคันนั้นจะไม่ได้หนักแค่ไม่กี่กรัมอีกต่อไป แต่น้ำหนักของมันจะพุ่งไปถึง 6,000 ล้านตันครับ ใช่ครับฟังไม่ผิดแน่นอน 6,000 ล้านตัน ทั้งหมดนั่นอัดแน่นอยู่ในช้อนชาขนาดจิ๋วเพียงแค่คันเดียว
และน้ำหนัก 6,000 ล้านตันเนี่ยมันมหาศาลขนาดไหนกัน ลองนึกภาพตามแบบนี้ก็ได้ครับ ลองนึกถึงภูเขาเอเวอเรสต์ทั้งลูกเลยนะครับ ทั้งหิน ทั้งดิน ทั้งน้ำแข็งทุกอย่างที่ประกอบกันเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก ถูกพลังลึกลับบางอย่างบีบอัดลงมา ย่อส่วนให้เหลือขนาดพอดีกับช้อนชาคันนั้น นี่คือมวลหนักที่สมองของเราเนี่ยแทบจะจินตนาการตามไม่ถูกเลยทีเดียวแล้วครับ
และถ้าสมมุติว่าเราเกิดทำช้อนคันนี้หลุดมือขึ้นมาแล้วก็ มันจะไม่ใช่แค่ตกลงพื้นแล้วส่งเสียงดังเคร้งนะครับ ไม่มีทาง แต่มันจะทะลุผ่านมือเรา ทะลุผ่านพื้นคอนกรีต ทะลุเปลือกโลก แล้วก็เจาะทะลวงผ่านใจกลางโลกที่ร้อนระอุ ก่อนจะพุ่งออกไปอีกฝั่งหนึ่งของโลก ราวกับกระสุนปืนความเร็วสูงที่ยิงผ่านก้อนเนยอ่อนๆเลย นี่แหละครับ คือเรื่องราวของวัตถุที่มีความหนาแน่นสูงที่สุดเท่าที่เรารู้จักในเอกภพ
คำถามที่ตามมาก็คือ วัตถุที่สุดขั้วขนาดนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง คือก่อนที่เราจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงหนักได้ขนาดนั้น เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดกำเนิดของมันก่อนครับ ซึ่งมันไม่ใช่การก่อตัวขึ้นมาแบบธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือสิ่งที่หลงเหลืออยู่ หรือจะเรียกว่าเป็นซากศพของดาวฤกษ์ขนาดยักษ์ใหญ่ก็ได้ ให้เราลองนึกภาพดาวฤกษ์ดวงหนึ่งที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราสัก 10-20 เท่าดูนะครับ ตลอดชีวิตของมันเนี่ยก็คือการต่อสู้กันระหว่างสองพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่มากๆ พลังแรกคือแรงระเบิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่แกนกลาง ที่พยายามจะดันทุกอย่างให้กระจายออกไป ส่วนอีกพลังก็คือแรงโน้มถ่วงอันมหาศาลของตัวมันเอง ที่พยายามจะบีบทุกอย่างให้ยุบเข้ามา สมดุลระหว่างสองพลังนี้แหละครับที่ทำให้ดาวส่องสว่างอยู่ได้นับล้านล้านปี
แต่แล้วงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาครับ วันหนึ่ง เชื้อเพลิงนิวเคลียร์ที่เปรียบเสมือนหัวใจของดาว ก็มอดดับลง โรงงานพลังงานปิดตัวกระทันหัน แรงดันที่เคยต้านทานแรงโน้มถ่วงเอาไว้ ก็หายวับไปในพริบตา
และในวินาทีนั้นเอง แรงโน้มถ่วงก็ประกาศชัยชนะอย่างสมบูรณ์แบบและเด็ดขาด
แล้วชัยชนะของแรงโน้มถ่วงเนี่ยมันโหดร้ายมากครับ แก่นกลางของดาวฤกษ์จะยุบตัวลงอย่างรวดเร็วและรุนแรงแบบสุดๆ มวลมหาศาลจากชั้นนอกๆจะถล่มทลายลงสู่ใจกลาง ก่อให้เกิดคลื่นกระแทกมหาศาลที่สะท้อนกลับออกมา กลายเป็นการระเบิดที่สว่างไสวที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ ซึ่งเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าซูเปอร์โนวา
หลังจากที่เกิดการระเบิดครั้งใหญ่นั้น เปลือกนอกของดาวจะถูกสาดกระเซ็นออกไปในอวกาศจนหมดสิ้นครับ แต่สิ่งที่หลงเหลืออยู่ตรงใจกลาง คือสิ่งที่รอดพ้นจากการบีบอัดครั้งประวัติศาสตร์ นั่นก็คือ ลูกแก้วทรงกลมขนาดเล็กจิ๋วที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางแค่ประมาณ 20 กิโลเมตร หรือพูดง่ายๆ ก็คือขนาดพอๆกับเมืองเมืองหนึ่งเท่านั้นเอง แต่มันกลับมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราทั้งดวงอัดแน่นอยู่ข้างใน เอาละครับมาถึงตรงนี้เราก็ได้รู้ที่มาที่ไปของมันแล้ว ต่อไปเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า แล้วทำไมการบีบอัดดาวทั้งดวงให้เหลือขนาดเท่าเมืองเนี่ย มันถึงได้สร้างความหนาแน่นที่มันเหลือเชื่อได้ขนาดนี้กัน นี่คือคำถามสำคัญเลยครับ ทำไมการบีบอัดถึงทำให้สสารมันหนักขึ้นได้มหาศาลขนาดนั้นคำตอบของเรื่องนี้มันซ่อนอยู่ในโครงสร้างพื้นฐานของทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรานี่แหละครับ
ความจริงที่น่าตกใจก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่ร่างกายของเราเองเนี่ยล้วนประกอบขึ้นจากสิ่งที่เรียกว่าอะตอม และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคืออะตอมส่วนใหญ่เนี่ยประกอบด้วยที่ว่างครับ ใช่แล้วครับที่ว่างเปล่า ถ้าเราลองเปรียบเทียบอะตอมเป็นสนามฟุตบอลหนึ่งสนาม นิวเคลียสหรือแก่นกลางของมันจะมีขนาดแค่ลูกแก้วลูกเดียวที่วางอยู่ตรงกลางสนามเท่านั้นเอง ส่วนที่เหลือทั้งหมดคือความว่างเปล่า
แต่ในดาวนิวตรอนแรงโน้มถ่วงที่มันมหาศาลมากๆได้ทำลายที่ว่างเหล่านั้นจนหมดสิ้นครับ มันบีบสนามฟุตบอลทั้งสนามให้ยุบลงมาเหลือแค่ขนาดเท่าลูกแก้ว มันบีบอัดจนกระทั่งอิเล็กตรอนที่มีประจุลบเนี่ยถูกยัดเข้าไปรวมร่างกับโปรตอนที่มีประจุบวก และเมื่อประจุบวกเจอกับประจุลบ มันก็หักล้างกันจนกลายเป็นกลาง เกิดเป็นอนุภาคชนิดใหม่ที่เรียกว่านิวตรอนนั่นเองครับ
ดังนั้นดาวนิวตรอนจึงไม่ใช่ก้อนหินหรือก้อนเหล็กนะครับ แต่มันเปรียบเสมือนนิวเคลียสขนาดยักษ์ ลูกเดียวที่มีขนาดเท่ากับเมืองทั้งเมือง การตักสสารจากดาวนิวตรอน 1 ช้อนชา จึงไม่ใช่การตักอะตอมที่มีแต่ที่ว่าง แต่เป็นการตักเอาเนื้อของนิวเคลียสล้วนๆ ที่อัดแน่นกันโดยไม่มีช่องว่างเลยแม้แต่นิดเดียว นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมช้อนชาคันนั้นถึงได้หนักถึง 6,000 ล้านตัน
เอาล่ะครับ หลังจากที่เราไขปริศนาเรื่องความหนาแน่นสุดขีดของมันได้แล้ว เรามาดูกันต่อดีกว่าว่า เจ้าวัตถุที่สุดขั้วแห่งจักรวาลนี้ ยังมีคุณสมบัติที่มันแปลกประหลาดอะไรซ่อนอยู่อีกบ้าง
เริ่มจากพื้นผิวของมันก่อนเลย มันเรียบเนียนยิ่งกว่าลูกบิลเลียดซะอีกครับ ก็เพราะว่าแรงโน้มถ่วงที่มหาศาลกว่าโลกเราถึง100,000ล้านเท่า จะบดขยี้ทุกอย่างให้แบนราบติดพื้นไปหมด ภูเขาที่สูงที่สุดบนดาวนิวตรอนเนี่ยอาจจะสูงแค่ 5 มิลลิเมตรเท่านั้น แต่เชื่อไหมครับว่าการจะปีนภูเขาลูกจิ๋วๆนั่นน่ะต้องใช้พลังงานมากกว่าการปีนยอดเขาเอเวอเรสต์ทั้งลูกเสียอีก
และถ้าเราลองเจาะลึกลงไปใต้เปลือกดาวที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเหล็กกล้านะ เราจะไปพบกับสสารที่มีชื่อเรียกที่อาจจะฟังดูน่าอร่อยหน่อยนะครับ นักฟิสิกส์เขาเรียกมันว่า Nuclear Pasta หรือพาสต้านิวเคลียร์ครับ
ที่ระดับความลึกต่างๆ กันเนี่ย โปรตอนกับนิวตรอนจะถูกบีบอัด จนต้องจัดเรียงตัวกันเป็นรูปร่างแปลกๆ บางชั้นก็เป็นเส้นยาวๆ คล้ายเส้นสปาเกตตี้ บางชั้นก็เป็นแผ่นๆ ซ้อนกันเหมือนลาซานญ่า และนี่แหละครับ คือวัสดุที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลเท่าที่เรารู้จัก มันแข็งกว่าเหล็กกล้าถึง 10,000 ล้านเท่าเลยทีเดียว
ยังมีคุณสมบัติที่สุดขั้วอย่างหนึ่ง 700 ตัวเลขนี้คืออะไรนั่นหรอครับ นี่คือจำนวนรอบที่ดาวนิวตรอนบางดวงหมุนรอบตัวเองในเวลาแค่ 1 วินาทีครับ
ลองจินตนาการถึงวัตถุที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ทั้งดวงกำลังหมุนติ้วๆเร็วกว่าเครื่องปั่นผลไม้ในครัวซะอีก การหมุนที่บ้าคลั่งนี้บวกกับสนามแม่เหล็กที่รุนแรงมหาศาลของมันทำให้มันปลดปล่อยลำแสงรังสีพุ่งออกมาจากขั้วทั้งสองข้าง และเมื่อมันหมุนลำแสงนั้นก็กวาดไปทั่วจักรวาล เหมือนกับแสงไฟของประภาคารเลยครับ เราเรียกดาวนิวตรอนชนิดพิเศษนี้ว่าพัลซาร์
แต่เรื่องราวที่น่าประทับใจที่สุดของดาวนิวตรอน อาจจะไม่ใช่ตอนที่มันอยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่เป็นตอนที่มันโคจรมาเจอกัน และสร้างสรรค์สิ่งที่สำคัญต่อโลกของเราอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ
เมื่อดาวนิวตรอนสองดวงโคจรรอบกันและกัน พวกมันจะค่อยๆ ขยับเข้าใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งในที่สุดก็ชนกันอย่างรุนแรง การชนกันครั้งมโหฬารนี้เรียกว่ากิโลโนวาครับ และในเสี้ยววินาทีของการปะทะกันนั่นเอง สภาวะที่สุดขั้วของความร้อนและความดัน ได้หลอมสร้างธาตุที่หนักกว่าเหล็กขึ้นมา เช่น ทองคำและแพลทินัม
และเคยสงสัยกันไหมครับว่าทองคำหรือแพลตินัมบนโลกของเราเนี่ยมันมาจากไหน ไม่ต้องสงสัยอีกต่อไปแล้วครับ ทองคำในแหวนแต่งงานแพลตินัมในเครื่องประดับ หรือแม้แต่ทองคำที่อยู่ในชิปคอมพิวเตอร์ของเรา ทุกอณูของมันถือกำเนิดขึ้นจากการชนกันของดาวนิวตรอนเมื่อหลายพันล้านปีก่อนนั่นเอง
ดังนั้นเมื่อเรากลับมามองที่ช้อนชาในจินตนาการของเราอีกครั้ง สสารหนัก 6,000 ล้านตันก้อนจิ๋วนั้น มันไม่ใช่แค่ตัวเลขที่น่าตื่นเต้นนะครับ แต่มันคือบทสรุปของวัฏจักรชีวิตของดวงดาว เป็นผู้ให้กำเนิดแร่ธาตุที่ล้ำค่า และที่สำคัญคือมันสอนให้เรารู้ว่าในจุดที่เล็กที่สุดอาจจะซ่อนความยิ่งใหญ่ที่สุดเอาไว้ และนั่นก็คือความหนักอึ้งที่งดงามที่สุดของจักรวาลแหละครับ